คู่ร้ายแสนรัก บทที่ 42 ภายในห้องเงียบสนิท ชายสองคนไม่มีใครเปิดปาก คนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืน ห่างกันเพียง5 ก้าว ราวกับกำลังจะเผชิญหน้า ซูจี้มองใบหน้าขาวสะอาดอันสงบนิ่งของอี้หยาง คิดถึงความวุ่นวายใจตลอดเส้นทางที่ผ่านมา พลันรู้สึกว่าน่าขันนัก เขาถูกคนปิดบังมาช้านาน ย้อนกลับไปในตอนแรก เขายังได้รับความช่วยเหลือจากศัตรู กระทั่งรู้ความจริงในที่สุด ช่างไร้ค่าจริงๆ แม่ทัพจางปิน องอาจกล้าหาญมาทั้งชีวิต ภักดีต่อแว่นแคว้น สุดท้ายต้องมาตาย เพราะถูกปรักปรำอย่างน่าสังเวช แน่นอนว่าบุตรชายอย่างท่านกงซุนย่อมต้องล้างมลทินให้กับบิดา อี้หยางเอ่ยช้าๆ อดีตเคยเดินทางผิดก็ไม่เป็นไร ต่อไปเลือกหนทางที่ถูกต้องก็เพียงพอแล้ว แม่ทัพจางปิน ครั้นซางหลินจับใจความสำคัญได้ สมองพลันรับรู้รวดเร็ว ราวกับเสิร์ช Google โชคดีที่เธออ่านหนังสือประวัติศาสตร์มามาก ในเวลาสั้นๆ จึงสามารถเชื่อมโยงเนื้อหามาสนับสนุนได้ จางปินคือแม่ทัพใหญ่เมื่อ10 กว่าปีก่อนของแคว้นเยียน เล่ากันว่าหน้าตาหล่อเหลา ความสามารถสูงส่ง ออกศึกอย่างองอาจ คุมกำลังทหารดุจเทพเซียน เป็นคนสำคัญของฮ่องเต้ในยามนั้น แม่ทัพผู้เป็นดั่งเทพแห่งสงครามเช่นนี้ เดิมทีควรเป็นเสาหลักค้ำแผ่นดิน ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนแปลกใจก็คือ แม่ทัพจางที่ออกศึกได้รับชัยชนะทุกครั้ง หลังกรำศึกสู้รบกับแคว้นเว่ยทางตอนใต้มาหลายปี กลับพ่ายแพ้ในระหว่างสงครามครั้งสำคัญอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุ ทำให้กองทัพของแคว้นเว่ยสามารถข้ามผ่านแม่น้ำซุยมาได้ สุดท้ายก็เกือบเสียเมืองจ้วนซุย สงครามครั้งนั้น เดิมทีแม่ทัพจางปินควรจะได้ประโยชน์มากที่สุด ผู้คนทั้งแคว้นเยียนต่างก็เตรียมคว้าชัย ครั้นกลายเป็นพ่ายศึกกลับมา ชาวประชาจึงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเอ็ดอึง คำติฉินนินทาราวกับสามารถทำให้คนแหลกสลาย พวกเขาล้วนไม่อาจทำความเข้าใจ เห็นได้ชัดว่าเป็นสงครามที่ไม่มีทางแพ้ แล้วแม่ทัพจางจะพ่ายศึกได้อย่างไร เพราะความสงสัยติดค้างในใจเช่นนี้ หลังจากผ่านไปครึ่งเดือน ฮ่องเต้ก็หยิบยื่นโทษ สมคบคิดกับแคว้นศัตรู ทรยศต่อแผ่นดิน ให้แก่แม่ทัพจาง แล้วสั่งจองจำทันที ผู้คนต่างพากันเข้าใจว่า ที่แท้ก็เป็นเพราะสมคบคิดกับแคว้นเว่ยแล้วจงใจพ่ายแพ้ให้แก่ศัตรู แม่ทัพจางถูกตัดสินโทษตัดหัว จบชีวิตลงที่ลานประหารใต้ต้นหลิวทางฝั่งตะวันตกของตลาดเมืองอี้ตู ในวันลงทัณฑ์นั้น ชาวบ้านที่มาห้อมล้อมต่างส่งเสียงก่นด่าเซ็งแซ่ แม่ทัพที่อยู่ในกรงขังบนรถลากกลับไม่ปริปากแม้แต่ครึ่งคำ กระทั่งคมขวานของเพชฌฆาตบั่นลงมา ตอนที่ซางหลินอ่านตำราประวัติศาสตร์มาถึงเหตุการณ์นี้ยังเคยสงสัยว่าชายชาตรีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเป็นวีรบุรุษของไพร่ฟ้าดีๆไม่ชอบ กลับทรยศบ้านเมืองเข้าร่วมกับศัตรู หรือว่าหวังกอบโกยจนกินอิ่มเกินไป สุดท้ายชีวิตก็ไม่เหลือรอด ชื่อเสียงฟ่อนเฟะ หลายพันปีต่อมาอาจถูกนำเรื่องราวไปแสดงในซีรีส์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้พวกลามกจกกระเปดมารับบทนำ ดูแล้วไม่คุ้มค่าเลยจริงๆ น่าเสียดายความหล่อเหลาดีงามที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ฟังคำของอี้หยางตอนนี้ แม่ทัพจางถูกคนให้ร้าย อีกทั้งซูจี้ยังเป็นบุตรชายของเขา นิ้วมือแนบอยู่ด้านหลังฉากกันลม เธอขยับเข้าไปใกล้ ใช้สมาธิทั้งหมด เพ่งมองใบหน้าของซูจี้ หญิงสาวจำได้ว่าในตำราประวัติศาสตร์นั้นเคยจารึกหลังแม่ทัพจางตายไป คนในตระกูลจางสามชั่วโคตร หากเป็นชายที่มีอายุเกิน 14 ให้ต้องโทษตัดหัว อายุน้อยลงมาจะถูกเนรเทศไปยังเมืองซั่วฟางอันทุรกันดารทางตอนเหนือ ประเมินจากอายุของซูจี้ ตอนนั้นเขาน่าจะอยู่ในวัยต่ำกว่า 14 ปี เป็นพวกที่ถูกเนรเทศ แดนเหนือทุรกันดารและเหน็บหนาว ท่านกงซุนมีอาญาติดตัว คงถูกทัณฑ์ทรมานมามาก สถานการณ์เช่นนี้ยังสามารถรักษาชีวิตรอด เห็นได้ชัดว่าจิตใจแข็งแกร่งเหนือคนปกติ ฮ่องเต้เว่ยทรงชมเกินไปแล้ว ซูจี้เอ่ยเรียบๆ ที่กระหม่อมไม่ตายไปบนพื้นหิมะ ก็เพราะรู้ว่าตัวเองยังตายไม่ได้ หากตอนนั้นกระหม่อมไปพบยมบาลจะกล้าสู้หน้าบิดาของตนได้อย่างไร ต้องแบบนี้สิถึงจะถูก แมวเก้าชีวิตรอดตายมาจากแดนเหนือ มิหนำซ้ำยังร่ำเรียนวิชาจนมีความสามารถ เป้าหมายก็เพื่อล้างหนี้เลือดอันลึกซึ้งแทนตระกูลจางที่ต้องตายตาไม่หลับ ทำแบบนี้ถึงจะมีหน้าไปพบญาติในปรโลก ซูจี้คิดถึงเหตุการณ์ปีนั้น ตัวเขาในวัย 16 ปี เดินอยู่บนพื้นหิมะขาวโพลนเป็นเวลา3วัน3คืน ในที่สุดก็สามารถหลุดพ้นจากเมืองซั่วฟางที่กักขังเขาไว้ถึง4ปีได้สำเร็จ เมื่อเขากลับมาถึงอี้ตูก็เร่ร่อนอยู่ในเมือง เพื่อหาทางล้างแค้นแทนบิดา แต่ก็ไร้จุดหมาย ขณะกำลังสิ้นหวังอย่างที่สุด เฮ่อหลานรุ่ยก็หาตัวเขาพบจนได้ ซูจี้รู้ดีว่าอีกฝ่ายคือสหายสนิทของบิดา และยังมารู้อีกว่าหลังจากบิดาของเขาเกิดเรื่อง เฮ่อหลานรุ่ยเคยช่วยวิ่งเต้นให้หลายทาง ดังนั้นจึงคิดว่าสามารถไว้เนื้อเชื่อใจอีกฝ่ายได้ อันที่จริงเฮ่อหลานรุ่ยก็แสดงบทผู้มีความการุณได้อย่างยอดเยี่ยม อีกฝ่ายไม่เพียงตำหนิเขาที่หลบหนีออกมาตามลำพัง ยังบอกอีกว่าแคว้นเยียนมีอันตรายรอบด้าน แล้วส่งเขาไปอยู่ทางตอนใต้ของแคว้นเว่ยเพื่อลี้ภัยชั่วคราว ก่อนเดินทางยังเขียนจดหมายฉบับหนึ่งให้เขานำไปมอบแก่ผู้ที่ถูกระบุชื่อเอาไว้ ให้คนผู้นั้นจัดแจงเรื่องการกินอยู่ดูแลเขา ซูจี้ฟังคำของเฮ่อหลานรุ่ยแล้วมุ่งหน้าสู่ทิศใต้ที่ตั้งของแคว้นเว่ยทว่าไม่ได้ไปอาศัยอยู่ในที่ซึ่งอีกฝ่ายจัดเตรียมไว้ แต่รอนแรมไปตามทางของตน แม้จะไม่ได้รับน้ำใจนั้น แต่เขาก็ยังรู้สึกขอบคุณเฮ่อหลานรุ่ยเรื่อยมา และเชื่อว่าทั้งราชสำนักมีเพียงเฮ่อหลานรุ่ยที่เป็นมิตรแท้ของบิดา ความคิดเช่นนี้ฝังหัวซูจี้มานานหลายปี ภายหลังเมื่อกลับไปเยือนอี้ตูอีกครั้ง จึงยินดีทำงานให้เฮ่อหลานรุ่ยเพื่อตอบแทนน้ำใจและหวังให้อีกฝ่ายช่วยสืบหาคนชั่วที่ให้ร้ายบิดาของเขา เฮ่อหลานรุ่ยเองก็รับปาก นึกถึงท่าทางจริงใจของอีกฝ่ายในตอนนั้น ซูจี้คิดไม่ถึงว่าทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นการเสแสร้ง ชายหนุ่มกำหมัดแน่น
เขาช่วยเหลือกระหม่อมมาโดยตลอด ตอนท่านพ่อยังมีชีวิต พวกเขาก็นับเป็นพี่น้อง ดังนั้นกระหม่อมจึงเชื่อใจเขา ตำแหน่งสำคัญอยู่ตรงหน้า พี่น้องแท้ๆยังฆ่ากันได้ นับประสาอะไรกับพี่น้องแค่ลมปาก แม่ทัพจางเป็นคนเถรตรง ย่อมไม่เข้าร่วมก่อกบฏทรยศบ้านเมือง ทำให้ไปขัดแข้งขัดขาใครเข้า
ซูจี้หายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่
เช่นนั้น กระหม่อมควรทำอย่างไร ง่ายมาก สังหารเฮ่อหลานรุ่ย
แกรก ฉากกันลมถูกขยับเล็กน้อย แม้จะแผ่วเบา ทว่าในสถานการณ์อันเงียบสงบเช่นนี้ กลับดังราวเสียงฟ้าผ่า ชายทั้งสองหันมองพร้อมกัน ที่แตกต่างคืออี้หยางดูเข้าใจสถานการณ์ ส่วนซูจี้กลับมีสีหน้าตกตะลึงเล็กน้อย เขากับฮ่องเต้กำลังเจรจาความลับสำคัญ แน่นอนว่าในห้องนี้ควรปราศจากผู้ใด อีกอย่างด้านนอกยังมีองครักษ์ที่ฮ่องเต้ทรงวางพระทัยคอยเฝ้าอยู่ กอบกับตัวเขาเองก็กำลังสับสน จึงคลายความระมัดระวัง อะไรกัน มีคนซ่อนอยู่หลังฉากกั้นลม สัมผัสได้ถึงอารมณ์ของอีกฝ่าย อี้หยางจึงเอ่ยรับรอง
ไม่เป็นไร กงซุนวางใจเถิด
ฮ่องเต้เว่ยกำลังบอกเขาว่าทรงรับรู้และอนุญาตให้ใครบางคนอยู่ในห้องนี้ ซูจี้อึ้งงัน พลันกวาดสายตามองรอบกาย จึงรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ บนเตียงที่ห่างออกไปไม่ไกลนัก มีผ้าเช็ดตัวสีขาวสะอาดพาดไว้ ในบรรยากาศยังมีกลิ่นหอมตรุง เขาไม่คิดว่าฮ่องเต้เว่ยจะใช้เครื่องหอมกลิ่นนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นของอีกคนที่เพิ่งหลบออกไป เป็นสตรี ซูจี้มองอี้หยางด้วยแววตาชอบกล คิ้วขมวดเล็กน้อย ยามศึกสงคราม ราชกิจรัดตัวไม่ว่างเว้น อีกฝ่ายยังฝักใฝ่หาความสำราญกับอิสตรี ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ หญิงนางนี้ไม่ใช่คนที่ขุนนางเมืองฮุ่ยโจวจัดหา แต่เป็นสตรีที่ฮ่องเต้เว่ยให้ติดตามมาจากจิ้นหยาง ไม่อย่างนั้นพระองค์คงไม่เชื่อใจถึงขั้นอนุญาตให้ร่วมรับฟังเรื่องสำคัญเช่นนี้ ซูจี้สับสนเล็กน้อย ตอนอยู่ในแคว้นเยียน เขาเคยได้ยินข่าวว่าฮองเฮาเฮ่อหลานซีทรงครรภ์ ฮ่องเต้เว่ยจึงให้นางพักผ่อนอยู่ที่วังสิงกงบนเขาหนานซาน แต่พระองค์กลับพาหญิงอื่นมาร่วมทัพ ถูกทอดทิ้งเช่นนี้ เฮ่อหลานซีจะรับได้อย่างไร ฮ่องเต้เว่ยเคยรักใคร่เอ็นดูนางเสมอมาไม่ใช่หรือ
อ้อ จะว่าไปแล้ว กงซุนกับนางก็เป็นคนคุ้นเคย พบหน้าเสียหน่อยคงไม่เป็นไร
อี้หยางเอ่ยเปิดทาง แววตาทอประกายสนอกสนใจยิ่ง
เจ้าออกมาเถิด
ซูจี้เบิกตากว้าง จับจ้องหลังฉากสามทบนั้นเขม็ง ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่คาดเดา ฉากกันลมทำจากไม้หอม ตรงกลางยังกรุกระดาษขาว แสงเทียนทอประกายส่องสว่าง ย่อมสามารถเห็นเงาคนเลือนรางอยู่ด้านหลัง ราวกับภาพพิมพ์ของโฉมสคราน งดงามติดตราตรึงใจ เงานั้นพลันวูบไหว ค่อยๆก้าวออกจากด้านหลังฉากกันลม ออกมาปรากฏตัวตรงหน้าเขา2 เดือนผ่านไป ซูจี้ก็ได้พบกับเฮ่อหลานซีอีกครั้ง นางสวมชุดขาวตลอดร่าง เส้นผมรวบม้วนหลวมๆไปทางด้านซ้าย ใบหน้ารูปไข่ดวงน้อย ไร้ซึ่งการแต่งแต้ม เรียบง่ายนวลกระจ่างดั่งดวงเดือน กระจกตายิ่งทอแสงสุกสกาว ราวกับจันทร์เพ็ญ จอมยุทธซู หญิงสาวเอ่ยปากช้าๆ หวังว่าคงสบายดี ซูจี้มองนางครู่หนึ่ง แล้วจึงเบนสายตาไปอีกทาง
ถวายพระพรฮองเฮา เมื่อครู่เจ้าก็ได้ยินเรื่องราวของท่านกงซุนแล้ว มีความเห็นอย่างไร
อี้หยางเอ่ยอย่างเกียจคร้าน ราวกับเห็นว่าการถามปัญหาสำคัญของบ้านเมืองจากหญิงสาวคนนี้เป็นเรื่องปกติ อีกอย่างหญิงสาวนางนี้ก็ยังเป็นองค์หญิงของแคว้นศัตรู หญิงจากตำหนักในอย่างหม่อมฉันจะกล้าแทรกแซงการตัดสินใจของฝ่าบาทได้อย่างไรเพคะ เพียงแต่หม่อมฉันรู้สึกมาตลอดว่า หากเยียนไม่อยู่ในกำมือของอาซีความสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นคงไม่เลวร้ายถึงเพียงนี้ เฮ่อหลานรุ่ยคือทายาทลำดับที่สี่ว่ากันตามศักดิ์แล้วซางหลินก็ควรจะเรียกเขาว่าอาซี
แคว้นเยียนอยู่ในกำมือเขา
ซูจี้เอ่ยทวน หรือว่าไม่จริง ซางหลินหันกลับมา แววตาจริงจังอย่างยากจะพบเห็น ไม่รู้ว่าจอมยุทธซูเคยได้ยินคำกล่าวนี้หรือไม่ ตำหนักฮุยเซิงมีสองฮ่องเต้ คนหนึ่งนั่งบัลลังก์ อีกคนยืนเป็นฮ่องเต้ อาสีก็คือผู้ที่ยืนเป็นฮ่องเต้ คำว่ายืนเป็นฮ่องเต้ คือสมญานามที่ใช้เรียกหลิวจิน ขันทีใหญ่ในราชสำนักเจิ้งเต๋อแห่งราชวงศ์หมิง ครั้งนี้ซางหลินบอกว่าเฮ่อหลานรุ่ยยืนเป็นฮ่องเต้ ก็ไม่ใช่ด้วยความปรารถนาดีต่อเขา แน่นอนว่าซูจี้ไม่เคยได้ยินคำพูดเช่นนี้มาก่อน แต่ความในของถ้อยคำทำให้เขาตกใจ ความเยียบเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาจากกระดูกสันหลังทีละข้อ ซางหลินเห็นท่าทางตอบสนองของอีกฝ่าย จึงปรับกิริยาให้สอดคล้องกับบทบาทของตน พริบตาเดียวก็เปลี่ยนเป็นองค์หญิงผู้ถูกส่งตัวให้แต่งมายังแดนไกลที่เข้าอกเข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างดี ข้าทราบว่าจอมยุทธซูเป็นผู้ภักดีต่อแคว้นเยียน แล้วคิดว่าข้าไม่ใช่หรือไร ตั้งแต่ต้นหากไม่ใช่เพราะต้องการให้บ้านเมืองสงบสุข ข้าจะทนเดินทางโดดเดี่ยวนับพันลี้มาแต่งงานถึงแคว้นเว่ยหรือ เพราะคำว่าภักดี ข้าถึงไม่อาจล้มล้างขุนนางชั่วพวกนั้นได้ ปล่อยเนื้อร้ายให้ทำลายแว่นแคว้น สุดท้ายก็กลายเป็นภัยใหญ่หลวง อี้หยางเอ่ยสำทับ
ข้าไม่เคยปรารถนาจะทำศึกกับแคว้นเยียน ครั้งนี้เป็นเพราะสถานการณ์บีบบังคับ หากกงซุนยอมช่วยข้าสักครั้ง สองแคว้นยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ซูจี้เงียบงันอยู่นาน ในที่สุดก็เงยหน้าถาม
กระหม่อมเคยลั่นวาจาว่า หากมีใครช่วยสืบหาความจริง เรื่องการตายของท่านพ่อ กระหม่อมจะยินยอมให้เขาสั่งการ โดยไม่ขัดข้อง กระหม่อมได้หลั่งเลือดหน้าหลุมศพตระกูลจาง สาบานว่าจะต้องสังหารศัตรู เพื่อล้างแค้นให้ญาติพี่น้องสามชั่วโคตร ตอนนี้ฝ่าบาทช่วยกระหม่อมตามหาศัตรูที่สังหารท่านพ่อจนพบ พระองค์คือผู้มีบุญคุณ ส่วนเฮ่อหลานรุ่ยนั้นเป็นศัตรู หากพระองค์คิดกำจัดเขา แน่นอนว่ากระหม่อมย่อมน้อมรับพระบัญชา
เมื่อคำพูดของซูจี้หลุดออกมา ซางหลินก็เบาใจ เธอคิดไม่ถึงว่าทุกอย่างจะราบรื่นเพียงนี้ หลังได้รู้จักฝ่ายตรงข้ามมากขึ้น เธอก็ไม่เกลียดชังหรือรำคาญซูจี้เหมือนตอนแรกพบ เธอรู้ว่าเขาลำบากใจ พวกเธอและเขายืนอยู่บนสถานการณ์ที่แตกต่าง จึงถูกกำหนดให้ต้องเผชิญหน้า ส่วนเขาจะรู้สึกกับเธออย่างไร หากมองจากในบางมุม ก็ถือว่าเขาทำสุดความสามารถแล้ว ซางหลินคิดว่าอนาคต ถ้าสองทัพประจันหน้า ในเวลาที่ความตายมาถึง หากพวกเขายังเป็นศัตรูกัน เธอคงไม่สามารถกำจัดเขาอย่างโหดเหี้ยมได้ ส่วนเขาเองก็ไม่อาจลงมือกับเธอเช่นกัน ถึงอย่างนั้นต่อให้พวกเขาจะไม่ยินยอมสักแค่ไหน สถานการณ์ก็ต้องบีบบังคับให้ต้องตัดสินใจเลือก และความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็จะกลายเป็นเศษเสี้ยวความคิดที่ติดค้างใจฝ่ายที่รอดชีวิตไปอีกหลายปี เธอมีความคิดเช่นนี้เรื่อยมา มีบางครั้งถึงกับรู้สึกว่าคุณสมบัติการเป็นมนุษย์ของตนนั้นช่างน่าเศร้า แต่เมื่อสักครู่ซูจี้รับปากว่าจะช่วยพวกเธอ ซางหลินจึงไม่ถูกบีบบังคับให้ต้องเผชิญหน้าสถานการณ์เป็นตายกับคนที่นับเป็นสหายอีก อี้หยางพันเอ่ย
ทัพใหญ่จะเริ่มเคลื่อนพลในวันพรุ่ง พบค่ำคงถึงเมืองเซี่ยทิง กงซุนอยู่ที่นี่ รอเดินทางไปเซี่ยทิงพร้อมกับข้าก็แล้วกัน น้อมรับพระบัญชา
ซูจี้ก้มหน้ารับคำ สายตากวาดมองไปยังซางหลิน
ฮองเฮาก็จะเสด็จไปเซี่ยทิงหรือ
สถานการณ์แนวหน้าล้วนอันตราย เธอยังตั้งครรภ์ หากเกิดเหตุร้ายอาจตายทั้งแม่ทั้งลูก ฮ่องเต้เว่ยไม่กลัวหรือไร
แนวหน้าสุ่มเสี่ยงมาก แต่ในจิ้นหยางเองก็ใช่ว่าจะปลอดภัย มีคนมากมายหมายเอาชีวิตนาง ให้อยู่ข้างกายข้ายังพอวางใจได้
อี้หยางเอ่ยเรียบๆ ซูจี้ชักสายตากลับ ไม่เอ่ยถ้อยคำใดๆอีก
แต่ในเมื่อกงซุนเอ่ยถึงประเด็นนี้ ข้าก็ยังต้องรบกวนเจ้าเรื่องหนึ่ง หากวันหน้าข้าไม่อาจปกป้องฮองเฮาได้ทันท่วงที ก็ขอรบกวนให้เจ้าช่วยคุ้มครองความปลอดภัยฮองเฮาด้วย ข้าจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก เกรงใจเกินไปแล้ว
ซูจี้ตอบ
กระหม่อมจะทำสุดความสามารถ ปกป้อง ดูแลความปลอดภัยของฮองเฮาพะยะค่ะ
พูดกันอีกหลายประโยค จากนั้นซูจี้ก็ก้าวออกจากห้องไป ซางหลินเห็นเงาหลังหยัดตรงของเขาหายไปในความมืด ริมฝีปากบางพลันเม้มแน่น ไม่รู้ว่ากำลังคิดสิ่งใด
คนก็ออกไปแล้ว หยุดมองเสียที
อี้หยางลากเสียง
ถ้ายังมองอีก คนอื่นจะคิดว่าเธออาลัยอาวรณ์นะ
พูดจาเหลวไหล จางหลินเอ่ยเสียงต่ำ อี้หยางมองค้อน แล้วเดินเข้ามากอดซางหลินไว้จากด้านหลัง ค้างเขาอยู่ในระดับไหล่ของเธอ ท่าทางเช่นนี้ประหลาดนัก เมื่อเขาเอนหัวไปอีกด้าน ริมฝีปากก็อยู่ตรงข้างแก้มซางหลินพอดี ช่างดูหวานชื่น
ฉันพูดจาเหลวไหล เธอฉลาดขนาดนี้ เขาคิดกับเธอยังไง อย่าบอกนะว่าไม่รู้
อี้หยาง ซางหลินขมวดคิ้ว หยุดพูดเลยนะ ซูจี้คิดกับเธออย่างไร แน่นอนว่าเธอต้องมองออกแน่ เธอไม่ใช่อี้หยางที่ประสบการณ์ความรักต่ำเตี้ยเรี่ยดินถึงก้นเหวเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เธอมีความรักที่สมบูรณ์พร้อม ฝ่ายแอบรักมองคนที่หมายปองด้วยสีหน้าแววตาอย่างไร ซางหลินรู้ดีที่สุด ต่อให้ดูไม่ออกว่าซูจี้มองเธอเปลี่ยนไป แต่พิจารณาแค่เรื่องที่เขาไม่ห่วงชีวิต รีบให้ยาถอนพิษแก่เธอในตอนนั้น ก็สามารถเห็นความในใจที่เขามีต่อเธอได้แล้ว ก่อนหน้านี้เธอเคยล้อเล่นกับอี้หยางว่า หญิงสาวที่ทะลุมิติมา มักจะได้ครองคู่กับชายที่มีความรักลึกซึ้งคนหนึ่ง ตอนนั้นเธอไม่ได้รักอี้หยาง ยังเคยคิดว่าจะมีพี่ชายสุดหล่อในยุคโบราณมาชอบพอจนกลายเป็นความรักข้ามมิติกับเขาบ้าง ตอนนี้บทบาทสมบูรณ์แล้ว เธอมีเทพบุตรในยุคโบราณมาหลงรัก แต่กลับเป็นตัวเลือกที่คาดไม่ถึง ซูจี้กลับกลายเป็นซูจี้ ชายที่เดิมทีเคยรังเกียจเธอ ซางหลินอึ้งงัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าตกใจไม่น้อย เทพแห่งมิติเวลาประทานความรักอันยอดเยี่ยมมาให้เธอแล้ว อี้หยางเงียบงันไปครู่หนึ่ง แล้วจึงเอ่ยปากอีกครั้ง น้ำเสียงฟังอบอุ่นใจขึ้นหลายส่วน
ได้ ไม่พูดแล้ว
ซางหลินหันหน้ากลับมากอดอี้หยางแน่น แนบแก้มซบลงตรงอกเขา ฉันก็ชอบนายนี่แหละ ชอบจนทนไม่ไหวแล้ว ถึงคนอื่นจะดีแค่ไหน ฉันก็คงต้องทำให้เขาผิดหวัง หลังจากทั้งคู่อยู่ด้วยกัน นี่เป็นครั้งแรกที่อี้หยางได้ยินซางหลินสารภาพความในใจ อย่างไม่อ้อมค้อม ตรงไปตรงมา เสียจนทำให้คนฟังใจสั่น ชายหนุ่มอึ้งงันเล็กน้อย ขณะได้สติกลับมา ก็หัวเราะเบาๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า
ฉันเพิ่งหึงหวงอยู่แท้ๆ แต่เธอกลับทำให้มีความสุขได้ในพริบตา สงสัยต้องเลิกโทษกงซุน แล้วขอบคุณเขามากกว่า
นายหึง หึงแล้วทำไมยังฝากฉันไว้กับเขา นายไม่ได้บอกว่าจะดูแลฉันให้ดีหรือไง ทำไมถึงพูดว่าอาจปกป้องฉันไม่ได้
รบทัพจับศึก อะไรก็ไม่แน่นอน เตรียมพร้อมไว้ก่อน ย่อมสบายใจกว่า ซูจี้มีฝีมือ ดังนั้นฉันเลยวางใจให้เขาช่วย
อี้หยางลูบไล้เส้นผมดุจแพรไหมของซางหลิน ตรึงกลิ่นหอมของดอกมะลิ จิตใจก็ค่อยๆสงบลง ที่เขาไม่ได้บอกเธอก็คือ เหตุผลสำคัญของการไหว้วานซูจี้ เป็นเพราะเขาคิดว่าในเมื่อซูจี้ใส่ใจเธอมาก ย่อมต้องดูแลซางหลินได้ดีกว่าใคร แน่นอนว่าอี้หยางไม่ชอบให้ชายอื่นมาชื่นชมผู้หญิงของตน แต่เขาไม่อาจปล่อยให้ความหึงหวงเล็กน้อยนี้มาทำให้เสียงานใหญ่ และย่อมไม่หาเรื่องสงสัยในตัวซางหลิน ความปลอดภัยของเธอสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ทั้งสองยืนตระกองกอด ต่างฝ่ายต่างไม่พูดไม่จา ได้แต่อิงแอบเงียบงัน บรรยากาศสมานฉันท์กลมเกลียว ผ่านไปครู่หนึ่ง ซางหลินก็เงยหน้าถาม ไหนเล่ามาสิ นายรู้เรื่องชาติกำเนิดของซูจี้ได้ยังไง
เรื่องนี้ถึงปกปิดอย่างดีก็ใช่ว่าจะสืบไม่ได้ แค่ใช้กำลังและเวลามากหน่อยเท่านั้น ไม่ได้ยากเย็นอะไร
ซางหลินเบ้ปาก ก็ได้ก็ได้ ถือว่าค้นพบชาติกำเนิดของซูจี้ไม่น่าตื่นเต้น แล้วนายรู้เรื่องบุญคุณความแค้นระหว่างแม่ทัพจางกับเฮ่อหลานรุ่ยได้ยังไง ความลับสำคัญใหญ่หลวงนี้ ซูจี้เป็นคนในเหตุการณ์แท้ๆ ยังถูกปิดบังมานานนับ10 ปี แต่อี้หยางกลับสืบจนกระจ่าง ฟังแล้วประหลาดนัก อี้หยางหัวเราะเบาๆ
มีบางเรื่องที่คนอยู่ในเหตุการณ์มักมองไม่ออก แต่คนอยู่วงนอกเห็นได้ชัดเจน ซูจี้มัวแต่สำนึกบุญคุณของเฮ่อหลานรุ่ย ก็เลยไม่สงสัยในตัวเขา ส่วนฉันเป็นศัตรูของเฮ่อหลานรุ่ย ตั้งแต่ต้นก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนดี เลยมองสถานการณ์ได้รอบด้านกว่า
หือ
คนอย่างเฮ่อหลานรุ่ย ฐานะสูงส่ง แต่กลับไม่มักใหญ่ใฝ่สูง อยู่อี้ตู สร้างจวนเหมือนขุนนางระดับสาม ช่างเป็นแบบอย่างด้านความมัธยัสถ์ให้กับราษฎร ยิ่งฮ่องเต้มีพระพลานามัยไม่แข็งแรง เขาก็ต้องดูแลราชกิจ แต่ละวันวุ่นวายเรื่องงานบ้านงานเมืองจนดึกดื่น แต่ละปีแทบไม่ได้พักผ่อน เธอคิดว่าเขาจะตรากตรำทำขนาดนี้เพื่ออะไร สิ่งที่ทำให้ผู้ชายหลงใหลแทบบ้า มีสักกี่อย่างกัน เขาไม่สนใจเงินทอง ไม่สนใจอิสตรี แต่ก็ไม่เหมือนปราชญ์ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ หรือวีรบุรุษที่คิดจะปกครองใต้หล้าอย่างสันติ เขาเหมือนคนกระหายในอำนาจต่างหาก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ